สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคจะนึ่งปลานิลค่ะนึ่งปลานิลแล้วก็ทำแจ่วปลาทูนะคะกินกับสะเดาค่ะ สะเดาแล้วก็ มะเขือต้ม แจ่วปลาทูปลานิลนึ่ง แล้วก็สะเดาลวกค่ะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะไปเลยค่ะ ไปค่ะ ปลานิลนะคะ แล้วก็ ซื้อมาแล้วก็ให้เขาขอดเกล็ดแล้วก็ควักไส้ออกแล้วก็ล้างให้สะอาดในเหงือกก็ต้องล้างให้สะอาดเลยนะคะ ล้างด้วยน้ำเกลือหรือน้ำส้มสายชูหรือน้ำมะนาวก็ได้ค่ะ ล้างจนกว่าจะหายกลิ่นคาว นี่แล้วก็บั้ง สะอาดแล้วนะคะแล้วก็บั้งให้สวยๆแล้วก็เราเดี๋ยวเราไปนึ่งเลยค่ะ ก่อนจะนึ่งปลานะคะเราก็โรยเกลือไปน้อยหนึ่ง ให้ปลามีรสชาติอุ้ยตาย ป้ายป้าย ทาทาแป้งทาแป้ง ทาเกลือทาเกลือ แล้วก็เอาลงซึ้งเลยค่ะ เอาลงซึ้งเลย ปิดฝา ปิดฝาเลย ทางนู้นก็ต้มมะเขือ แล้วเดี๋ยวลวกสะเดา อ๋อนึ่งปลาเดี๋ยวเคลียร์ใส่เห็ดด้วย เห็ดฟางนะคะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปกับปลานี่แหละ มะเขือสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็เอาน้ำมะเขือนี่นะคะไปลวกสะเดา ไปเทลงไปในสะเดาเลย เอ้ยยะ ยกมาเลยค่ะ นี่สะเดาใส่กระมังไว้แล้วก็ เทน้ำมะเขือนี่นะคะลงไปเลย แช่ไว้ แช่ไว้แบบนี้แหละค่ะ ถ้ากลัวมะเขือขมก็เอามะเขือออก แช่ไว้อย่างนี้แหละค่ะ โขก แจ่วเลยนะคะ วันนี้เคียร์ทำแจ่วดิบ แจ่วปลาทูแจ่วดิบนะคะ ใส่พริกสด เดี๋ยวใส่มะกอกด้วยค่ะนี่ มะกอกหอมๆเลย ก็มีพริกสด หอมกระเทียม ไม่คั่วค่ะ มะเขือเทศ ก็โขลก แล้วก็เดี๋ยวใส่เนื้อปลาทูที่แกะไว้ ใส่มะกอก แจ่วดิบ แจ่วปลาทูดิบค่ะ แจ่วปลาทูพริกดิบค่ะไม่ใช่ปลาดิบ แจ่วปลาทูพริกดิบพูดผิดค่ะโทษทีนะคะ แหลกแล้วนะคะตามด้วยปลาทูค่ะปลาทูที่เราแกะไว้นะคะ ปลาทูสุกนะจ๊ะไม่ใช่ปลาทูดิบ ใส่พริกป่นลงไปช้อนหนึ่งค่ะเพิ่มสีสันให้สวยงามน่ากิน ตามด้วยผงนัวจ้า ใส่ลงไปเลย ชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อย น้ำปลาร้าพาเจไรเหี่ยเอง ที่เฮียต้มไว้ แล้วก็ยวกยวก ตามด้วยมะกอกนะคะมะกอกป่าค่ะใส่ลงไป มะนาวหนึ่งซี่พอแล้วก็ยวกยวกเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ น้ำพริก เอ้ยแจ่วแจ่วพริกเขียวค่ะแจ่วพริกสด แจ่วปลาทูพริกสดใส่มะกอกป่านะคะ ปลานึ่งสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ จัดลงจานเลย แจ่วก็เสร็จแล้ว ผักสะเดานะคะที่เราแช่น้ำร้อนไว้เราก็เทน้ำออกเลย เทน้ำออกแล้วก็ปล่อยน้ำเย็นใส่ จะได้เขียว นี่ จัดลงจานเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ปลานิลนึ่ง ปลานิลนึ่งสะเดาลวกแล้วก็ แจ่วพริกดิบปลาทูมะกอกป่า กินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆชอบ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เคด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะ มาค่ะมากินด้วยกันค่ะ